ชั้นนี้ก็เป็นแบบขึ้นมาปุ๊บเหล็กแทงโอ้โหไอท่อนเหล็กแทงเนี่ยของจริง ซี่โครงคือไปเลยไม่ไหวเลยอะซี่โครงคือหักอะจริงนะ เท้าอะ เท้างอได้เลยเนี่ยว่าอ๋อชอบดุอ๋อนี่เลย เพิ่มเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเป็น11ชั้นแล้วก็โดดลงไปเลยนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ หักกระดูกพี่แป้ง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วันนี้อาจจะเป็นเกมที่ใครที่เป็นเด็กๆเนี่ยก็ต้องขอแนะนำก่อนว่าอันนี้จริงๆในชีวิตจริงทำไม่ได้นะคะแต่ทำได้แค่ในเกมเท่านั้นนะกับเกมนี้แหละค่ะทุกคน ทะแดน Fall and Break Bone นะคะทุกคนเป็นการที่เราเนี่ยจะหักกระดูกของเราแบบก็แก๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยเหมือนอ่ะซื้อเล่นๆซื้อเล่นๆแบบซื้อแบบว่าเพิ่มให้มัน นิดนึง ตอนนี้เนี่ยชั้นของเรากี่ชั้นแล้วล่ะ อุ้ย ชั้นของเราสูงไม่พอนะยังหนามแหลมด้วยโอเคเดี๋ยวลองดูนะทุกคน เฮ้อเฮ้อเฮ้อกระดูกซี่โครงซี่โครงแขนแขนเท้าเท้าเท้าแล้วก็แขนแขนแล้วก็เท้าเท้าโอ้แล้วกลับไปกระดูกหัว โอ้โหหักทั้งตัวเห็นเป็นแดงๆมาทุกคน